พี่ยอดนี่
นะ เกาะหน้าสาก่อน เอ้ย ไปคอแล้วไปคอ มันมากมันมากมันมาก
อ้าวนั่งดีๆนะครับนั่งดีๆ อ้าว
อ้าวไปทางไหนอ่ะ น้ำไม่ค่อยเชี่ยวอะไรตรงนี้แต่หน้าสาไม่ไหวแล้ว หน้าเราด้วย
พี่ขอหนูกลับละ กลับหัวเลยได้ไหม
Survival มากอ่ะดูข้างหน้า
ตาย นี่อย่าลืมหายท้องด้วย
ไงท้องเลยวะ
นอนนอนนอน
ว้า เรือลำนี้มีปัญหาตลอด ดูหน้าเรือลำนี้มีปัญหาตลอด ไม่ไหวอ่ะ ระวัง
ไป ต่อ
ออกมาโดยสวัสดิภาพ หรือเปล่า มาแรงมากคันนี้อันนี้มาแรงมากเลย ทริปนี้สนุกโคตร น้ำเอื่อย
เอาเฮียมั่งหมุนอีกแล้ว
ขึ้นเรือเลยครับขึ้นเรือเลย
ลำเราไม่ได้มีปัญหานะแต่ลำเราถ่ายรูปอ้างไว้อ้างไว้นั่นไงชนเขา <laughs> สายเคป่ะ
ระวังหนูระวังนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เห็นแล้ว
ไม่ได้ครับเดี๋ยว
โอ้ยแม่ ต้นไม้
อะไรกันเนี่ย มันจะลอยขนาดนี้
โอ๊ย น้ำ เรือกลับหางหันแล้วเนี่ย
กำหางอีกแล้ว
สาวเราจะแควงเวียนหัว
พี่คัดยังไงมันหมุนกลับอีกแล้วล่ะพี่
สาติดหินว่ะ
กูว่าพายถอยหลังจะรุ่งกว่าวะ
โอ๊ย โอ๊ยต่ออะไรไม่รู้ ตอนนี้พายกลับหลังอยู่นะคะ
ดาวขึ้น
เขานำไปแล้วพี่ชายหรอก เอ้ยทุย อร่อยอร่อยอร่อยมากเลย มาอีกแล้วเดี๋ยวคนนี้แกล้งเราอีกแน่ๆเลยชัวร์ <laughs> ไปเลือด นั่นนั่นนั่น อุ้ยเต็มหน้าเต็มตาเลย แอบมีหมอก หาไม่เลยเป็นฟางนะ สวยจ้ะ โอ๊ย <laughs> ไปชนเขา เราเปลี่ยนโปรแกรมทั้งหมดเลยดีปะล่องแก่งแม่งหมด7 วัน
มีมาบังท้ายอีกแล้วอ๋อ
อยู่นู่นลองท้าย
ไม่เปิดดูในอินเทอร์เน็ตป่ะ ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะ
มีอะไรคะ
เมือง
ล่องแก่งหนาม
แก่งนี่
อ๋
แดง
อ นี่
ทำไมหนูพายเอียง
ฉันไม่เก่งเลย
ไม่ใช่พายไม่เก่งพายไม่เก่ง
ไม่เก่ง
แบบน้ำไม่แน่ ไปพายต่อ อ่ะไม่ใช่นี่ผมต้องพายฝั่งนี้
อ๋อ แค่นี้ดีกว่า